สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน วันนี้แม่เพนก็จะไปตีกอล์ฟค่ะ เพื่อนสาวรออยู่ข้างนอกแล้วค่ะ ส่วนคุณลุงเดี๋ยวตามมาค่ะ นี่คือชุดตีกอล์ฟของแม่เพนค่ะ มองไม่เห็นรองเท้า <laughs> แต่งตัวเหมือนเด็กนักเรียนเลย โอ้บรรยากาศดีมากเลย <laughs> เพื่อนสาวรออยู่ <laughs> เพื่อนสาวรออยู่ ข้ามถนนค่ะ เพื่อนสาวรออยู่ค่ะ จ๊ะเอ๋ น่ารักน่ารัก เออ เออใส่ถุงน่องมันก็สวยอยู่แต่ว่าเราไม่ได้อาบแดดอ่ะ
ไม่ได้อัปเดตเลย
โอ้น้องสาวก็เอาอาหารไปเพียบเลยค่ะ โอ้ย
มีบอลละ
พลัง
มีกล้วยแล้วก็มีมีชิลลิง
เออ โอ
หรือ้ว่าเรา
ชิลิงด้วย
อืม ชิลลิงโล
โอ้โห ห่อเต็มที่เลย
อืม
พี่ไม่ได้ห่ออะไรไปนอกจากไข่
นะ อันนี้อันนี้ อันนี้เซิร์ชโพเทส มันแบนหน่อยนึงนะ <laughs>
เออ เออเซฟเทสน่ะกินแล้วมีประโยชน์
กลิ่นละ <laughs> ยายกลิ่นละวินูสปีสนุ
ไหนไหนไหนอย่าทัดทัดทัดเอสเอ็ก
นี่ อืม
เออทัดเอสเอ็กเนาะ
นะ
เอ้ย ทำไง <laughs> นะ นะเออ วันนี้เราจะไปตีกอล์ฟกันค่ะ บรรยากาศดีมากเลย
อากาศดีมาก
แล้ว อาบแดดด้วยค่ะ
ที่ออสโลว่าเฮตเดนนานานะคะ
ลูสบลิลูสบี
ลูซิบี้โอเค
ลูสบีไปที่ออสโล
โอเค
เป็นสนามใหญ่ที่เราจะไปกันนะคะ
คอนเกรส
ใช่ konkurranse
เราจะแข่งกันค่ะกับผู้ชายเราจะต้องชนะวันนี้
เขาเป็นเด็กเราก็มีความรู้สึกว่าเราเป็นเด็กด้วย เมื่อเราคบเด็ก <laughs> ความรู้สึกเลย
เด็กค่ะเด็กค่ะอายุเท่ากันค่ะอายุเท่ากันค่ะ อายุเป็นเพียงตัวเลข
เป็นเด็ก ความรู้สึกว่าเป็นวัยรุ่นไปกับเขาด้วยค่ะ
วัยรุ่นวัยรุ่นใช่ใช่
ทำนี้ใช่ไหม ที่ทำกับไม่เป็น พร้อมเลยค่ะ พร้อมทุกคน มีสี่คนค่ะ อะไรคะน้องทิพย์
มาพาดูมือขายอย่างแล้ว
พร้อมเลยค่ะกำลังจะไปที่สนาม ค่ะ น้องสาวคนสวยมาด้วยค่ะ ครั้งนี้ เป็นครั้งแรกของเขาแล้วก็เป็นครั้งที่สองของแม่เพนค่ะ ส่วนเพื่อนแกกับคุณลุงอยู่ข้างหน้าไปเลยค่ะ เพื่อนแกจะนั่งรถส่วนคุณลุง เข็นรถค่ะ เพราะว่าแกน้ำหนักเยอะและเขาไม่ดี แกก็เลยต้อง แกก็เลยต้องขับ รถนะคะ เราขี่รถ เราขี่รถ เราขี่รถเป็นการออกกำลังกายด้วยค่ะ และนี่ก็สนามกอล์ฟค่ะ เป็นสนามกอล์ฟที่ใหญ่มาก ระดับประเทศเข้ามา ที่นี่กันค่ะ กว้างและใหญ่มาก แล้วเราก็จะเดินเยอะมากเลยค่ะ เป็นสนามดีและชื่อดังมาก ที่นี่ คือ popular มากๆเลยค่ะ เชียร์ค่ะ เชียร์พวกเรา ทีมเรานะคะ
สวัสดีค่ะ
สาวสองคน เชียร์หากองเชียร์จะได้ชนะ <laughs> สู้ๆโอ้ยเนี่ยสนามใหญ่มากเลยค่ะ
หากองเชียร์ <laughs> สู้ๆ
และสนามก็สวย และบรรยากาศเป็นใจค่ะ บรรยากาศดีมากเลย คนจะเล่นเยอะค่ะ บรรยากาศอย่างนี้คนจะเล่นเยอะ ถึงไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์คนก็จะเล่นเยอะ ถ้าบรรยากาศดีๆอย่างเงี้ย เขา เขาฟรีจากที่ทำงานมาเล่นกอล์ฟนะคะ ถ้าบรรยากาศดีเพราะว่าเขาเอาแดดเป็นหลักค่ะ เอาแดดเป็นหลัก อากาศดีแล้วก็ อารมณ์ก็ดีไปด้วย <laughs> เริ่มจากคุณลุงค่ะวันนี้ อู้ supert Flink น้องสาวคนสวยเขาตีกอล์ฟเก่งมากเลยค่ะ ส่วนคุณลุงนานๆ แกจะเล่นทีเพราะว่าแกทำงานเยอะค่ะ วันนี้ลมดีมากเลยค่ะ ไม่หนาวค่ะ เย็นสบายเพราะว่าแดดดีค่ะ Du må slå noen ganger du treffer lufta.
Over, over. Så bra.
Over!
Vann, jeg tror det.
Supert! Woo! Bra! Bra, supert. น้องสาวคนสวยตีเสร็จแล้วค่ะ ทีนี้ก็คุณลุงค่ะ ดูซิว่าแกจะตีข้ามคลองได้ไหม ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าไม่เป็นน่ะตกน้ำทุกครั้งเลย คราวที่แล้วเนี้ยค่ะ Supert! Veldig bra. Oh. ตามหาบอลค่ะ บอลเพื่อนอยู่นี่ค่ะ วางอยู่ข้างหน้า แล้วก็ตรงไปหาบอลเลยค่ะ
โอ้ หน้าไป nei, nei, nei.
Og så er det for kort. Lite grann. Åh, supert! Ah! Bra! Wow, wow! Jeg trodde det var for kort. Men det gikk veldig bra, altså. Ja.
แม่ไม่แต่
Jeg slår litt hardt fordi det treffes.
Ja, jeg har min hjerne er bedre blir bare oh, ganske lang da.
Nei, det er ikke langt.
Jo, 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 jo.
Du kan bruke pitch. Du bruker pitch.
Ja. Gå, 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 gå.
Ja.
Tapper ikke ordentlig.
แม่เพนก็จะให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศ และได้ดูสนามกอล์ฟไปด้วยค่ะ ให้ชมสนามกอล์ฟแล้วก็ให้ดูการเล่นของเรา เราเล่นสี่คนมีชีวิตชีวามากเลยค่ะ มีกำลังแล้วก็ได้หัวเราะ สนุก สนุกมากๆเลยค่ะ
เขาไม่มีหญ้าเลยเนาะ
ชมต่อค่ะ Oi, ikke i vannet.
Save, save, nei, nei, nei.
Bra.
โอ้ nei.
Akkurat på kanten.
Klarer gå over? Come on, come on. โอ้ โอ้ Det skal jeg gjøre også. Neste gang, kanskje.
Wow, wow.
Ah.
Men jeg skal ikke over. Jeg skal ha en til.
Den er på også over. På. Over, over, over. Oh, på grill.
Wow, super.
Mm.
Men uh, jeg må ta en slag til. Hva? En slag til, sier jeg.
<laughs> Ikke ett slag til! Du må gå over vann!
คนอื่นข้ามคลองไปหมดแล้วแม่เพนยังไม่ข้ามเลยค่ะ
Det går, det går, det går.
โอเค โอเค โหบรรยากาศดีมากเลยค่ะ แม่เพนเก็บเลยค่ะ เพราะว่าตีหลายลูกเสียคะแนน เขาเลยไม่ให้ตี ส่วนสามคนนี้เขา <laughs> เขาตีดี Jeg har plukket ballen min. Bra, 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 bra. Det var veldig fin.
Yeah! Yes! Hvorfor jeg ikke får slå med? Slå for mange nå? Kom igjen, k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 om igjen! Ui. เล่นเองแล้วสนุกนะคะ ถ้าเกิดว่านั่งดูอาจจะไม่สนุกก็ได้ค่ะสำหรับแม่เพ็ญแล้ว ตื่นเต้นที่สุดเลยค่ะ
Bogey. Bogey.
Nei, litt skeiv. Ganske mye skeiv òg.
Veldig skeiv.
Ja, veldig.
Kjempeskeiv var den.
Ja. Så nå Ja. Åh!
Midt i.
Så
Den var midt i.
svinger det vekk. Det var skummelt. Det var skummelt. Team golf. <laughs> เล่นเป็นทีม
พี่เปลี่ยนเราแพ้เขาไม่ได้นะ
<laughs> โอ้
เขาให้เท้าเปล่าวะแทนที่
ใช่
เออ
เออ
Midt på.
โอ้ย โอ้ย fordi du er redd for vann.
Ikke redd for fjell. <laughs> Riktig. Åh, Gud hjelpe meg. Jeg må vann i dag. ตีตามวงเลยพี่ ดูลูก นี่ว้ายแกกลัวไฟไหมฮบฮบอืมยอ Ja, vi dropper der borte.
Wow!
My God.
Wow! <laughs> Oi, bra! Fin!
Hæ?
บางทีบอลก็ตกน้ำค่ะ ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนฝนเยอะ ตกน้ำทั้งคู่เลยค่ะ
Ja, der borti kanten der, da. Oi, den går høyt opp. Rett i elven.
ถ่ายแต่คนอื่น ตัวเองไม่ได้ถ่าย ขอถ่ายตัวเองสักหน่อยค่ะ ต่างคนก็ต่างวิ่งตามลูกกอล์ฟของตัวเอง ของมันเป็นอยู่ตรงนี้
Jeg vet ikke jeg òg. Noen ganger jeg også.
Veldig bra avslappa.
Mm.
Ikke? Du treffer jo kjempebra i stad. Ah, men jeg så ikke ballen. Å, ligger der, ja. Ja, jeg ser. Uh. Mot Ja. Ah. Ryggen min.
Er det vondt i ryggen?
Ja.
Oi.
Jeg spiller golf.
Ja, ja, ja. Jeg skal hjelpe deg etterpå.
Det må bli bra for å kunne spille med deg.
Jeg hjelper deg etterpå. <laughs> Den er. Jo, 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 jo. Ja, den er bra.
เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เสร็จ เสร็จแล้วค่ะ ตีกอล์ฟเสร็จแล้วค่ะ อุ้ยที่นี่เขามีเลี้ยงเขาจะมีเลี้ยงกัน ให้ให้ที่นี่ก็มีเลี้ยงกันค่ะเขาจัดโต๊ะ เดี๋ยวให้ให้ดูสวยมากเลยเขาจัดโต๊ะเขามีเลี้ยงกันค่ะ โอ้ย มีเลี้ยงด้านหลังไม่ถ่าย สถานที่เนี่ย จองหมดแล้วค่ะ โอ้ยถึงนู่นเลยค่ะ โอ้ยที่เนี่ย เป็นสนามกอล์ฟที่มีชื่อดังมากเลย ถ่ายก่อน เดี๋ยวจะอธิบายค่ะ
Der.
Ja, ja, ja.
Ja, det siste hullet, altså det er liksom pitch inn, ikke sant?
Mhm.
Driven den lå langt oppi bakken.
เหนื่อย
Jeg får pastillkrem på den.
ฮัลโหลฮัลโหล
Hallo, hallo, nå er vi ferdig.
Ja, vi er på veien hjem. กำลังกลับบ้านค่ะ เล่นกอล์ฟเสร็จแล้ว น้องสาวคนสวยของเรานอนเมื่อกี้เนี่ย
เล่นมัน
เหนื่อย
โซวาอย่างไร
เอ่อตื่นแล้วตอนนี้ ตอนนี้ก็กำลังกลับบ้าน ไม่เป็นก็ผมขาวเวลาแดดส่องให้ผมขาว เวลาใส่หมวกมันก็มองไม่เห็น <laughs> นี่ ขาวด้า ว่าได้ดีเยอะ
อะไรคุณ
เออ อากาศดีมากเลยค่ะ บรรยากาศดีมากเลยอากาศดีมาก
Ja, de var.
<laughs> อยากจะพูดไทย <laughs> พูดไทย
På deg.
พูดไทยพูดไทย
På deg.
นี่ก็ทางไปบ้านค่ะ ใกล้จะถึงบ้านแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เย็นแล้วเล่นกอล์ฟทั้งวันเลยค่ะ เหนื่อ ย
Amen, hva er det for på deg igjen?